สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ้มอิ้ม Channel วันนี้นะคะ อุ้มมีภารกิจนะคะ ตอนนี้ที่อุ้มถ่ายคลิปเปิดคลิปอยู่คือเวลา6โมงตรงนะคะ ทุกคน วันนี้คือมีภารกิจนะคะ คืออุ้มบนไว้ว่าถ้าเกิดว่าสอบใบประกอบผ่านนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะไปแก้บนนะคะ อยู่ที่ดอนเจ้าปู่หรือ เรียกอีกอย่างคือปู่ตา ที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านของเรานั่นเองนะคะ ของบ้านนาคาเมื่อดีโคกยาวสามหมู่บ้านนี้นะคะ ก็คือ นับถือนะคะ วันนี้อุ้มก็จะพาไปดูว่าเขาทำกันยังไงนะคะ ทุกคนก็มีทานข้าวร่วมกันอยู่ปู่ตาด้วยนะคะ ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ฮะ ยังยุ่งได้ลูกเอ้ย นั่นล่ะ ไปต่างคนอีก ต่างหากไป ที่หลายถุง ฮะ
แม่สองถุงบ่
คือซองถุงอุ่น ไปเถอะไปบ้าน โอ้ไม่เท่า เอาไปถุงเดียวเห็นไหมคะแตงมาถุงเอาดอกไม้ให้ดอกไม้ ดอกไม้เอาไหม
อยู่ผู้เดียวมันแล้วมันก็ขึ้นสร้างขึ้นนี้มันกิ่งไปกิ่งมาอย่าง
โอ้ย ลูกหลาน เอิ้นขานว่านซอย บอก นั่งอุ่มมีหยังก็ซื้อนั่นบ่
วีลาวันเสือสู้
ฮะ
วีลาวันเสือสู้
วิบ่
อืม
วีลาวัน วิลาวันเสื้อสู้ ไปเรียนอยู่เมือง สกลพุ่นล่ะ
อุดรอุดร
อุดรเนาะบ่แม่นสกลเมืองอุดร ไปสอบ ใบประกอบโรคศิลป์ ได้เลยได้สม ความคิดความหมาย ยังบ่ทันได้บรรจุตัว
บ่ทันได้งานอยู่
เตะบรรจุไวๆเด้ งานไวๆ งานพยาบาล
ทั้งมันสวนยางเนี่ย สวนยางน่ะแม่นเฮา
บ่คนละนั่น
สวนยางน่ะแม่นเฮาเอา สวนยาง20กว่าไร่ หน้ามันไม่ขี้เอา
เอาลงอีกบ่พิมพ์ เอาพี่ขี้โตอันนี้นะ
ยา บ่พอเพชรบ่เพชรหลายแต่ผู้เฒ่ากินบ่ได้เด้หล่ะ
อีหลีเสื่อมโลด
บ่เอาไปเจอบ่
ลงอีกสองห่อก็บ่เผ็ด
ว้ายเขาจะไปตรงหลายเขาย่านเพิ่นเพชรเพิ่นเติมเอา
บ่เชื่อแม่เอ้ย
<laughs> บางพี่ยังขี้ตัวตายถึงมาแต่ทางใด ก็ได้บางพี่แค่วงบางพี่แค่วงนะ
ลาเลย
บางพี่แค่วงเนาะมันเฮ็ดเนาะทุ่งน้อยๆมันเฮ็ด เอาอันไปใส่บัดนี้อันนั้น
ไก่ต้ม
ไปเที่ยว
เขานั่นแหละคนยังว่า
ยังรักอยู่ห้องยังรักอยู่
ควายยังรักอยู่
ควายยัง30
สมมติ
โอ้ย ได้
อืม